สวัสดีค่ะเด็กๆวันนี้เรามีนัดกันเนาะเพราะว่าเมื่อวานก่อนที่เราจะลากันในคลิปครูออยบอกกับเด็กๆว่าวันนี้เราจะมาทำต่อในส่วนของเมื่อวานทำไปแล้ว4ข้อวันนี้จะเป็นการเขียนประโยคสัญลักษณ์และหาคำตอบอาจจะเป็นการหาคำตอบด้วยการบวกหรือบางข้ออาจจะเป็นการลบนะคะแล้ววันนี้แบบฝึกหัดที่เราจะมาทำต่อจะอยู่ที่หน้า 167 ลูกคือมีเลข 1 เลข 6 และเลข 7 ซึ่งจะอยู่หน้าถัดมาจากเมื่อวานเลยนะคะจะเป็นการเช็คดูแล้วว่าเมื่อวานเราทำแบบฝึกหัดที่ครูออยมอบหมายเสร็จหรือไม่เนาะใครเสร็จเด็กๆปรบมือเป็นกำลังใจให้ตัวเองเลยส่วนใครไม่เสร็จนะคะเด็กๆสามารถทำย้อนหลังได้เนาะทำช้าทำเร็วแต่ขอเพียงแค่ว่าเด็กๆได้ทำได้ทบทวนด้วยตัวของเด็กๆเองนะคะดูคลิปแล้วมีเวลาว่างค่อยทำก็ได้เนาะวันนี้เรามาดูที่หน้า 167 กันเลยการเขียนประโยคสัญลักษณ์และหาคำตอบครูออยย้ำแล้วย้ำอีกว่าจะรู้ว่าข้อนั้นหาคำตอบด้วยวิธีอะไรเราจะต้องวิเคราะห์ในสิ่งที่โจทย์ให้มาและสิ่งที่โจทย์ถามให้ได้บางคนอาจจะยังอ่านไม่คล่องให้คุณพ่อคุณแม่ช่วยอ่านให้ฟังนะคะหรือคุณพ่อคุณแม่พาเด็กๆอ่านก็ได้เนาะหรือจะเริ่มจากการค่อยๆฝึกอ่านสะกดไปเรื่อยๆนะคะเพื่อทำให้เรานั้นอ่านได้เก่งขึ้นเนาะเรามาดูในส่วนของวันนี้กันเลยจะไปต่อที่ข้อที่ 5 นะคะโดยจะมีทั้งหมด 9 ข้อ 5 6 7 8 9 เราทำมาแล้ว 4 ข้อวันนี้จึงเหลืออีก 5 ข้อแต่เริ่มที่เลข 5 แล้วไปจบที่เลข 9 นะคะสำหรับโจทย์ข้อที่ 5 โจทย์บอกว่า กรงแรกมีลูกสุนัข 5 ตัว กรงที่ 2 มีลูกสุนัข 8 ตัว รวม 2 กรงมีลูกสุนัขกี่ตัวในสิ่งที่โจทย์ให้มามีกรงสุนัขอยู่ 2 กรงโดยกรงแรกหรือกรงที่ 1 มีลูกสุนัขอยู่ 5 ตัว จากนั้นกรงที่2มีลูกสุนัขอยู่8ตัว และสิ่งที่โจทย์ต้องการถาม โจทย์ต้องการถามว่ารวม2กรงมีลูกสุนัขกี่ตัว เพราะฉะนั้นนะคะ เดี๋ยวครูออยจะขีดเส้นใต้ในสิ่งที่โจทย์ต้องการถามให้เด็กๆดู ใช้สีส้มในการขีดเนาะ นี่ลูก รวม2กรง ซึ่งคำนี้หมายถึงการเอามาบวกกัน เพราะมีคำว่ารวม เพราะฉะนั้นข้อนี้เราก็จะหาคำตอบได้จากประโยคสัญลักษณ์การบวก โดยเอาจำนวนกรงแรกคือมีลูกสุนัข5ตัว บวกกับจำนวนของลูกสุนัขในกรงที่2คือ8ตัว เด็กๆอาจจะเขียนประโยคสัญลักษณ์โดยเอาเลข5บวกเลข8เท่ากับสี่เหลี่ยม หรืออยากจะเอาตัวตั้งเป็นจำนวนที่มากกว่า ก็เอา8บวก5เท่ากับสี่เหลี่ยมก็ได้นะคะ แต่ครูออยจะเอา5บวก8เพื่อให้ตรงไปตามสิ่งที่โจทย์บอกเนาะ เพราะฉะนั้นประโยคสัญลักษณ์ลูก 5บวก 8 เท่ากับ สี่เหลี่ยม ยังมีใครงงไหมคะว่าทำไมข้อนี้จึงเป็นการบวก คือดูจากสิ่งที่โจทย์ต้องการถาม ครูออยวงกลมด้วยสีส้มให้เห็นชัดเจนแล้วว่า รวม2กรงมีลูกสุนัขกี่ตัว ตรงนี้นำมาสู่การเขียนเป็นเครื่องหมายการบวกเนาะ จากนั้นให้เด็กๆลอกประโยคสัญลักษณ์มาเหมือนเดิม คือ5บวก8เท่ากับเท่าไหร่ลูก 5 ไว้ในใจบวกอีก8หรือ8ไว้ในใจบวกเพิ่มอีก5 8แล้ว 9 10 11 12 13 อยากจะรู้ว่า 13 ซึ่งมีเลข1กับเลข3นั้นเป็นคำตอบที่ถูกต้องหรือไม่ เรามาเริ่มเช็คกันเลย 5 แล้ว 6 7 8 9 10 11 12 13 ถูกต้องนะคะ หรือเด็กๆอาจจะเช็คจากเอา 8 ไว้ในใจ นับไปอีกเท่าไหร่จะได้ 13 8 แล้ว 9 10 11 12 13 ก็คือ 5 อาจจะสลับที่โดยเอา 5 ไว้ในใจ นับไปอีกเท่าไหร่จะได้ 13 ซึ่งสุดท้ายแล้วคำตอบก็คือ 8 เพราะฉะนั้นจำนวนที่เรารวมกรงแรกกับกรงที่2คำตอบคือ 13 นะคะ เพราะฉะนั้นตอบตอบเลยลูกตอบ ตอบตอบ เส้นใต้2เส้นเนาะซึ่งตรงนี้เด็กๆมีแล้วนะคะเราก็จะเขียนว่ารวมรวมเอาใหม่ลูกรวม รวม2กรงรวม2กรง มีลูกสุนัขมี ลูกสุนัข มีลูกสุนัขเท่าไหร่ลูก มีลูกสุนัขเท่าไหร่คะเด็กๆ13ตัวเปลี่ยนเป็นตัวเลขไทย แล้วก็ใส่หน่วยคืออะไรคะลูกตออัวตัว ผ่านไหมสำหรับข้อนี้ผ่านเนาะและรู้ว่าหาคำตอบด้วยการบวกดูจากสิ่งที่โจทย์ถามนะคะใครไม่ทันดูคลิปย้อนหลังหรือจะแคปหน้าจอไว้เพื่อเขียนในแบบฝึกหัดก็ได้นะไปต่อเลยนะคะ ถัดมาข้อที่6โจทย์บอกว่าแม่เตรียมชุดน้ำชาไว้9ชุด แต่มีแขกมา12คน แม่ต้องจัดชุดน้ำชาเพิ่มอีกกี่ชุดก่อนอื่นเลยเราย้อนกลับไปดูโจทย์ใหม่ แม่เตรียมชุดน้ำชาไว้9ชุด แต่มีแขกมา12คน แม่ต้องจัดชุดน้ำชาเพิ่มอีกกี่ชุดลูกก่อนอื่นแม่เตรียมไว้9แต่แขกมาจริงๆ12คนเพราะฉะนั้นที่เตรียมไว้9มันพอดีไหมไม่พอและแม่ต้องเตรียมเพิ่มอีกเท่าไหร่เพราะฉะนั้นข้อนี้เราจะหาคำตอบด้วยการลบลูกโดยเอาจำนวนแขกคือ12คนตั้งลบด้วยกับชุดน้ำชาที่แม่เตรียมไว้คือ9 12ลบ9เท่ากับสี่เหลี่ยมจากนั้นเราก็จะทำการลบออกมาเพื่อให้ได้ว่าสุดท้ายแล้วแม่ต้องเตรียมชุดน้ำชาทั้งหมดกี่ชุดนะคะเพราะฉะนั้นเรามาเขียนประโยคสัญลักษณ์กันเลยลูกมาเลยค่ะประโยคสัญลักษณ์ก็จะได้ว่า12 12นะลูกนะ12ลบกับ9เท่ากับสี่เหลี่ยม จากนั้นบรรทัดที่2ลูก12ลบ9เท่ากับเท่าไหร่คะ9แล้ว10 11 12กี่นิ้วคะ3นิ้วเด็กๆอยากจะรู้ว่าเลข3ที่ครูออยนำมาเขียนนั้นเป็นคำตอบที่ถูกหรือไม่เป็นคำตอบที่ถูกหรือไม่เด็กๆทำยังไงลูกเอา3บวกกับตัวลบก็คือ9ซึ่ง3บวก9ให้เราเอาจำนวนที่มากกว่าไว้ในใจ 9 แล้วนับไปอีก 3 นิ้ว 9 แล้ว 10 11 12 เพราะฉะนั้นข้อนี้ตรงกับเลข 12 พอดี เลข 3 ที่เราหามาได้ จึงเป็นคำตอบที่ถูกต้อง เราก็จะเขียนว่าตอบตอบตอบ แม่ต้องเตรียมแม่ต้องเตรียม หรือแม่ต้องจัด ต้อง จัด ชุดน้ำชา เพิ่มอีกเท่าไหร่ลูก เพิ่มอีกเท่าไหร่คะ เพิ่มอีกครูออยไม่พอนะเลยต่อตรงนี้นะ เพิ่มอีกเท่าไหร่เอ่ย เพิ่มอีก 3 ชุด เราทำมาด้วยกันทั้งหมด 2 ข้อแล้ว เป็นส่วนของข้อที่ 5 และข้อที่ 6 ซึ่งต่อจากนี้ไปจะเป็นข้อ 7 ข้อ 8 และข้อ 9 ครูออยจะอ่านโจทย์ถามเด็กๆ และพาเด็กๆเขียนประโยคสัญลักษณ์ ที่เหลือเด็กๆจะต้องไปหาคำตอบเองนะคะ เราไปเริ่มที่ข้อที่ 7 กันเลย ซึ่งข้อที่ 7 นะลูก โจทย์บอกว่า โอ มีดินสอ สีดำ 5 แท่ง มีดินสอที่เป็นสีมากกว่าดินสอดำ 7 แท่ง โอมีดินสอสีกี่แท่ง เพราะฉะนั้นเด็กๆจะเห็นว่าโจทย์บอกกับเราว่าโอมีดินสอดำ 5 แท่ง ส่วนดินสอสีนั้นมีเท่าไหร่ไม่แน่ใจ แต่โจทย์บอกมาในลักษณะของการที่มีมากกว่าเป็นสีดำอยู่ 7 แท่ง เพราะฉะนั้นโจทย์จึงอยากจะรู้ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยโอมีดินสอที่เป็นสีเนี่ยกี่แท่งกันแน่ เพราะฉะนั้นข้อที่ 7 นะคะ เราจะหาคำตอบโดยใช้วิธีอะไรลูก วิธีบวก เพราะว่าโจทย์บอกในส่วนที่ 2 ว่ามีดินสอสีมากกว่าตรงนี้นะ มีดินสอสีมากกว่า สีดำอยู่ 7 แท่ง ซึ่งคำว่ามากกว่าคำนี้นำให้เราไปหาคำตอบในส่วนของการบวกนะคะ เราก็จะเขียนประโยคสัญลักษณ์ได้ว่า 5 คือดินสอดำบวกกับ 7 คือส่วนที่มีมากกว่าของดินสอสี และคำตอบเนาะเด็กๆไปหาคำตอบมาว่า5บวก7ได้เท่าไหร่ ซึ่งจะเป็นคำตอบว่าโอมีดินสอสีอยู่กี่แท่งนะคะ อย่าลืมไปฝึกทำให้เรียบร้อย จากนั้นเรามาดูข้อที่ 8 ซึ่งข้อที่ 8 โจทย์บอกว่า อุไรแบ่งขนมให้เพื่อน 3 ชิ้น ยังเหลืออีก 8 ชิ้น เดิมอุไรมีขนมกี่ชิ้น ซึ่งคำว่าเดิมคือก่อนหน้าที่จะแบ่งให้เพื่อน เขามีอยู่เท่าไหร่ เราย้อนกลับไปดูโจทย์อีกรอบหนึ่ง อุไรแบ่งขนมให้เพื่อน 3 ชิ้น ยังเหลืออีก 8 ชิ้น เดิมหรือก่อนหน้านี้ อุไรมีขนมกี่ชิ้น เพราะฉะนั้นข้อนี้เดิมคำนี้ลูกนำเราไปสู่การหาคำตอบด้วยวิธีการบวก ซึ่งก่อนที่เขาจะแบ่งให้เพื่อนเขามีอยู่เท่าไหร่ เราก็จะเอาจำนวนที่เหลือบวกกับจำนวนที่แบ่งให้เพื่อน จึงจะออกมาเป็นคำตอบที่ว่าก่อนหน้านี้หรือเดิมมีเท่าไหร่ เด็กๆอาจจะเอา8บวก3เท่ากับสี่เหลี่ยม หรือ3บวก8เท่ากับสี่เหลี่ยมก็ได้นะคะแต่ครูออยจะเขียน3บวก8เท่ากับสี่เหลี่ยม นี่คือประโยคสัญลักษณ์ของข้อที่ 8 เด็กๆไปหาคำตอบมาแล้วก็ตอบให้เรียบร้อยด้วย จากนั้นคือข้อที่ 9 เป็นข้อสุดท้ายของวันนี้นะคะ ข้อที่ 9 โจทย์บอกว่า พี่มีเงิน 16 บาท น้องมีเงิน 9 บาท พี่มีเงินมากกว่าน้องกี่บาท พี่มีอยู่ 16 น้องมีอยู่ 9 พี่มีเงินมากกว่าน้องกี่บาท เขาบอกในส่วนของจำนวนเงินของพี่และน้องชัดเจน พี่มี 16 น้องมี 9 ซึ่งถ้าเรายังไม่ไปดูในสิ่งที่โจทย์ต้องการถาม ให้เปรียบเทียบว่าพี่มี 16 บาท กับน้องมี 9 บาท ใครมีมากกว่ากันลูก พี่มีมากกว่า ส่วนน้องนั้นมีน้อยกว่า เพราะฉะนั้นโจทย์ถามเด็กๆว่า พี่มีมากกว่ากี่บาท เราจะหาคำตอบว่ามีมากกว่ากี่บาทโดยใช้วิธีลบ เพราะฉะนั้นประโยคสัญลักษณ์จึงได้ว่า 16 ก็คือจำนวนเงินของพี่ ลบกับ 9 คือจำนวนเงินของน้องนะคะ เท่ากับสี่เหลี่ยมหรือช่องว่าง และเมื่อเราทำการลบ 16 ลบ 9 ให้เอา 9 ตัวน้อยไว้ในใจ นับไปอีกกี่นิ้ว นับไปอีกเท่าไหร่ถึงจะได้ครบ 16 พอดี จำนวนนั้นจะเป็นในส่วนที่เงินพี่มากกว่าน้องกี่บาทนะคะ ฝากเด็กๆไปทำด้วย ครูออยพาทำพร้อมกันในคลิป 2 ข้อ ในส่วนของข้อ 5 และข้อ 6 7 8 9 ครูออยอ่านโจทย์อธิบายและเขียนประโยคสัญลักษณ์ให้แล้ว เด็กๆไปหาคำตอบและเขียนตอบเพิ่มเติมนะคะ แล้วกลับมาพบกับคุณครูออยได้ใหม่นะลูกสำหรับวันนี้นะคะ ฝากแบบฝึกหัดในหน้า 167 ให้เคลียร์ให้เสร็จด้วยนะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ